สวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้ก็จะเป็น ยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนและเรียงลำดับเศษส่วน การเปรียบเทียบและเรียงลำดับนะครับ มีรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วน นะครับ และมีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนนะครับ ส่วนที่ระบายสีเป็นหนึ่งในสองของรูป และหนึ่งในสองเนี่ย เขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คำอ่านของเศษส่วนตัวนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง รูปที่สองนะครับ สังเกตว่ารูปสี่เหลี่ยมจะมีขนาดเท่ากัน แต่ว่าแบ่งออกเป็นสี่ส่วน และมีส่วนที่แลเงาสองส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่ ระบายสีนะครับ เป็นสองในสี่ของรูป ก็เขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่ เศษส่วนที่เท่ากันนะครับ สังเกตครูจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่สี่รูป รูปแรกนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วน ระบายสีหนึ่งส่วน รูปที่สอง แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ระบายสีสองส่วน รูปที่สามแบ่งออกเป็น หกส่วน ระบายสีสามส่วน แล้วก็รูปที่สี่นะครับ แบ่งออกเป็น แปดส่วน ระบายสีสี่ส่วน นะครับ รูปแรกเนี่ย ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง รูปที่สองเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่ รูปที่สามเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนหก แล้วก็รูปที่สี่เนี่ยเขียนแทนด้วยเศษสี่ส่วนแปด สังเกตว่า จำนวนตัวเลขที่เขียนแทนเศษส่วนเนี่ยจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเรามาพิจารณาดูรูปจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้มีขนาดเท่ากันเนี่ย ทุกรูป จะมีเศษส่วนที่ ระบายสีเท่ากันทั้งหมดนะครับ การหาเศษส่วนที่เท่ากัน การหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการนำจำนวนนับมาคูณเข้าทั้งเศษทั้งส่วน นะครับ อย่างเช่นสองส่วนสาม นำจำนวนนับก็คือเศษสองส่วนสองมาคูณกับสองส่วนสามเนี่ย จะได้เศษสองส่วนสามคูณสองส่วนสองเท่ากับ สองคูณสองเท่ากับสี่นะครับสามคูณสองเป็นหก เศษสองส่วนสามจะได้ เศษสี่ส่วนหกนะครับ แต่ว่ามีค่าเท่าเดิมตัวเลขอาจจะเปลี่ยนไป ลองเอาสองส่วนสามมาคูณกับเศษสามส่วนสามดูนะครับ สองคูณสามเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า นะครับ ค่าที่ได้ จะเปลี่ยนไปแต่มีค่าเท่ากันนะครับ เศษสองส่วนสามคูณกับเศษสี่ส่วนสี่ จะได้เศษแปดส่วนสิบสอง สรุปได้ว่าเศษสองส่วนสามเนี่ย ถึงจะเขียนอยู่ในรูปของเศษสี่ส่วนหก เศษหกส่วนเก้า หรือเศษแปดส่วนสิบสองเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากันทั้งหมด การหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการนำจำนวนนับมาหารทั้งเศษและส่วน เมื่อสักครู่นี้เป็นวิธีการคูณนะครับ ตอนนี้ครูจะนำตัวเลขที่เป็นจำนวนนับเนี่ยมาหารออกทั้งเศษทั้งส่วนเพื่อที่จะให้ตัวเลขเนี่ยมีจำนวนที่ลดลงหรือน้อยลง แต่ว่ายังคงค่าเดิม พิจารณานะครับ เจ็ดส่วนสิบสี่ ถ้านำเจ็ดส่วนเจ็ดมาหารนะครับ เจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง สิบสี่หารเจ็ดก็เป็นสอง มันจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ยี่สิบส่วนสามสิบนะครับ เศษยี่สิบส่วนสามสิบเนี่ย เมื่อนำจำนวนนับห้าเข้ามาหารเนี่ย ห้าหารยี่สิบ ได้เท่ากับสี่ ห้าไปหารสามสิบได้เท่ากับหก แล้วก็จำนวนที่สามนะครับ หกส่วนแปด เศษหกส่วนแปดเนี่ย เมื่อนำสองส่วนสองเข้ามาหารเนี่ย ก็จะเหลือเศษสามส่วนสี่นะครับ จะได้เศษส่วนที่มีตัวเลขลดลงแต่มีค่าเท่าเดิม พิจารณาจากรูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยม แบ่งออก ข้างในแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกสี่รูปนะครับ และมีส่วนที่ระบายสีชมพูไว้สองส่วน แทนด้วยเศษสองส่วนสี่นะครับ กับรูปที่สอง แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเช่นกัน แต่ว่ามีส่วนที่ระบายสีสามส่วนนะครับ เขียนแทนด้วยเศษสามส่วนสี่ ถ้าพิจารณาเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ส่วนเท่ากันก็คือส่วนสี่ใช่ไหมครับ ตัวส่วนมีค่าเท่ากัน แต่ว่าตัวเศษเนี่ย เศษสามมีค่ามากกว่าเศษสอง เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า เศษสามส่วนสี่มีค่ามากกว่าเศษสองส่วนสี่ คราวนี้ครูลองมาพิจารณาเปรียบเทียบอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปแรกเนี่ย จะมีสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็นช่องเล็กๆอยู่หกช่องนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ระบายสีสามช่อง แต่ในด้านขวามือเนี่ยจะแบ่งออกเป็นแปดช่อง แต่ก็มีส่วนที่ระบายสีสามช่องเหมือนกันนะครับ เขียนแทนด้วยซ้ายมือเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนหก ขวามือเศษเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนแปดนะครับเศษเท่ากันแต่ส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่านะครับ ตัวเศษเท่ากันตัวส่วนไม่เท่ากัน ตัวส่วนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองเอาทั้งสองรูปเมื่อสักครู่นี้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นจากรูปนะครับ เศษสามส่วนหกกับเศษสามส่วนแปด เศษสามส่วนหกกับมีส่วนที่ระบายสีมากกว่าเศษสามส่วนแปดนะครับ เพราะฉะนั้นจากภาพเนี่ยจะยืนยันได้ว่าเศษสามส่วนหกมีค่ามากกว่าเศษสามส่วนแปด วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วน กับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ใช้รูปสี่เหลี่ยมจำนวนสี่รูปมาเปรียบเทียบนะครับ รูปแรกแบ่งออกเป็นสองส่วน นะครับ แรงเงาหนึ่งส่วน ก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ รูปที่สอง ครึ่งหนึ่งของสี่นะครับ เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนย่อยๆ คือสองเขียนแทนเศษส่วนได้เศษสองส่วนสี่ รูปที่สามนะครับ ครึ่งหนึ่งของหกคือสาม เขียนแทนเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนหก รูปที่สี่นะครับ ครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่เขียนแทน เศษส่วนได้ว่าเศษสี่ส่วนแปดซึ่งทั้งหมดมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบเศษส่วนด้วยวิธีการเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ครูมีตัวเลขสามจำนวนนะครับ เศษห้าส่วนแปด เศษแปดส่วนสิบห้า และก็เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด มาเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษห้าส่วนแปดนะครับ สังเกตว่าครูจะให้ ตัวส่วนเป็นสีเขียวนะครับ ตัวเศษเป็นสี ม่วง นะครับ ครึ่งหนึ่งของแปด แปดคือตัวส่วนนะครับ คือสี่ เปรียบเทียบห้า ห้าก็คือตัวเศษ ห้ามีค่ามากกว่าสี่ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง ห้ามากกว่าสี่ เศษห้ามากกว่าเศษสี่ ดังนั้น เศษห้าส่วนแปดจะมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เศษแปดส่วนสิบห้านะครับ ครึ่งหนึ่งของสิบห้าก็คือเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง เมื่อเปรียบเทียบกับแปดนะครับ ซึ่งเป็นตัวส่วนเนี่ย เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองก็ยังมีค่าน้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นเนี่ย แปดส่วนสิบห้ามีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง และ ข้อสุดท้าย สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด ครึ่งหนึ่งของยี่สิบเอ็ดคือสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ สิบเอ็ดจะมีค่าน้อยกว่าสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด จะมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง การเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ โจทย์คือจงเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ ครูมีเศษส่วนอยู่สามจำนวน เศษสองส่วนห้า เศษเจ็ดส่วนยี่สิบ เศษสามส่วนสิบนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องคิดถึงก่อนที่จะเรียงลำดับก็คือ ต้องทำส่วนให้เท่ากันครับ ห้า ยี่สิบ แล้วก็ส่วนสิบเนี่ย เราสามารถทำให้เป็นส่วนยี่สิบได้ทั้งสาม ได้ทั้งสามจำนวนเลยนะครับ จำนวนแรกนะครับ เศษสองส่วนห้า คูณนำสี่ เข้ามาคูณทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ สองคูณสี่เท่ากับแปด ห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบนะครับ จากเศษสองส่วนห้าเนี่ย เราเขียนให้รูปส่วน เราเขียนให้อยู่ในรูปส่วนยี่สิบก็คือแปดส่วนยี่สิบ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบคงไว้นะครับ เศษสามส่วนสิบเนี่ย ครูเอาสองมาคูณเข้าทั้งเศษทั้งส่วน ได้สามคูณสองก็คือหก สิบคูณสองก็คือ ยี่สิบ นะครับ ได้เศษจากเศษสามส่วนสิบเนี่ยเปลี่ยนรูปเป็นเศษหกส่วนยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามสีนะครับ เศษสองส่วนห้าจะเท่ากับเขียนในรูปของเศษแปดส่วนยี่สิบ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบเขียนในรูปเดิมนะครับ ก็คือเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ เศษสามส่วนสิบเขียนในรูปของส่วนยี่สิบก็จะได้เท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบนะครับ ถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเนี่ย ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือสีแดงครับ เศษสามส่วนสิบ ตัวเลขต่อมาที่มีค่าน้อยปานกลาง ก็คือเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ และตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดก็คือเศษสองส่วนห้าหรือเศษแปดส่วนยี่สิบนั่นเองครับ นักเรียนสามารถไปทำแบบฝึกหัดทบทวนได้นะครับที่ จี จี ดอท จี จี สแลช เอ บี เอ็ม เอส ขีด พี ไฟว์ ขีด แมท ขีด หนึ่ง ขีด ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งลิงก์นี้ครูจะทำไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าถ้านักเรียนมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ